จับตาช่องดังจ่อปั้นหนุ่มคนนี้ขึ้นแท่นตัวท็อปที่อายุน้อยที่สุด จับตาช่อง เจ็ด เอช ดี เล็งปั้นหนุ่มหล่อหน้าใหม่ที่เตรียมกลายมาเป็นพระเอกเจนล่าสุดของช่อง ที่ช่องทำกำลังผลักดันอย่างเต็มตัวเขาคือ ภูมิเกียรติภูมิบรรลือชัยฤทธิ์ที่เพิ่งจะมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ด้วยสาเหตุที่ต้องจับจ้องที่หนุ่มภูมิเกียรติภูมิเนื่องจากหนุ่มคนนี้กำลังมีผลละครบู๊ ภูเขาเงาพยัคฆ์จากค่ายนายบีเวอร์ฟิล์มโดยผู้จัดโอลิเวอร์บีเวอร์ ที่กำลังเป็นค่ายที่สร้างเรตติ้งให้ดีกับช่องในเวลานี้ประกบคู่กับนางเอกรุ่นพี่พระพาย รมิดา นี่จึงเป็นโอกาสครั้งใหม่และครั้งสำคัญของหนุ่มภูมิเลยทีเดียว ภูมิเกียรติภูมิเริ่มเข้าวงการมาตั้งแต่ตอนอายุ สิบหก ปีเข้าเข้าประกวดเวทีสมาร์ทบอยปี สองพันสิบแปด ของทางช่องและติดโผเข้ารอบเป็นหนึ่งใน สิบสอง คนสุดท้าย ก่อนจะได้เซ็นสัญญาณเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ด้วยบุคลิกและเอกลักษณ์ที่มีพิมพ์นิยมแบบไทยๆ กับส่วนสูงที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรทำให้เขามีผลงานแสดงเป็นละครเย็นหลายเรื่องในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา